เปรี้ยวอะ
เปรี้ยวอ่ะ
<laughs> เปรี้ยวจริงๆ เปรี้ยวโดดมาเลย สวัสดีค่ะทุกคนพบกับ TTStyle Channel นะคะ วันนี้มาด้วยเรื่องของผลไม้ค่ะทุกคนหูเจ้าบักนาวสีกันบอหูเจ้าบักนาวสีกันบอค่ะ บักนาวสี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 ไม่ยีสีเราบ่มักบักมี่ <laughs> นั่นแหละบ้านเขาเอิญนั่นเนี่ย บักนาวสีเนาะแต่ว่าบ่รู้ว่าบ้านอื่นอ่ะเอิญว่าอีหยังคันเอิญบ่ได้เอิญบักนาวสีคือกันอ่ะคอมเมนต์ใต้คลิปมาให้มาบอกหน่อยว่ามันเอิญว่าอีหยังเนาะค่ะ ภาคกลางเขาเอิ้นมะม่วงหาวมะนาวโห่นะคะ วันนี้เราจะทำยำมะม่วงหาวมะนาวโห่นะคะ วัตถุดิบในการยำมีอะไรบ้าง มีทั้งหมด 5 อย่างมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะคะ ก็จะมีพริก ผงปรุงรส ผงหมูผงไก่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ข้าวคั่ว น้ำตาลทรายขาว แล้วก็น้ำปลาร้าพระเอกของเรานั่นเองนะคะ วันนี้มาทำยำมะม่วงหาวมะนาวโห่ ไม่รู้ว่าจะอร่อยเหมือนคนอื่นเขาทำหรือเปล่าเนาะว่ามันจะน่ากินแค่ไหนไปชมกันค่ะ
มาค่ะทุกคน อันจากเขาก็เอาอันนี้มันออก ไปล้างนะคะ เอาออกทั้งหมดเลย ไปล้าง เด็ดขวัญไปล้าง แช่น้ำนะคะทุกคน ไปค่ะ
มาค่ะทุกคนหลังจากที่ล้างแล้วเนาะในระหว่างนี้เขาก็แบบผ่าครึ่งแช่น้ำ ผ่าครึ่งแช่น้ำนะคะทุกคน อุ้ย ระวังมือเด้อ ผ่าครึ่งแช่น้ำนะคะทุกคน ผ่าไปเลยนี่
อันดำๆนี่มันบ่ได้สุกเด้เอ้ย มันบ่ได้เน่าเด้ มันสุก เบาไปตำปลาตำดงไป นี่นะคะ ควันเม็ดมันออกค่ะทุกคน หางซ่อนได้นี่ หางซ่อน หางสอมก็ใส่ไป มันบ่ได้เน่าเด้อนี่ มันสุกแล้วมันเป็นสีนี่ สีดำๆนี่ เปียกไปแล้ว เต็มห้องแล้วนี่
เราคือผู้ชนะค่ะทุกคน หมดแล้ว
ต่อไปเราก็จะมายำกันเลยค่ะทุกคน อันดับแรกเราก็จะใส่น้ำตาลทราย ใส่เยอะไหมอะ ประมาณนี้แหละ ไม่ต้องหวานมาก นะคะ น้ำตาลทรายครับ พริกอ้อย พริกหก โอเค พริกก็จะใส่ประมาณนี้ แล้วก็ใส่ผง ปรุงรสค่ะ นี่ ประเด็นคือเราอยากใส่ข้าวคั่ว ทำยังไงดี ทำอย่างนี้ใช่ไหม นี่ ปึ๊บ แล้วเราก็จะใส่พระเอกของเรา ก็คือ น้ำปลาร้า ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ใส่ช้อนเดียวพอ จากนั้นก็คลุกเคล้าค่ะ จากนั้นเราก็คลุกเคล้าค่ะทุกคน มันก็จะเป็นอารมณ์เหมือนลาบปะ เฮ้ยน้ำลายไหล น่ากิน ไหม ใครชอบเผ็ดก็ใส่พริกอีกนะคะ อันนี้ก็ใส่ประมาณนึงเท่านั้น
ทาดามาแล้วค่ะทุกคน ดูสิน่ากินไหมคะ ยำมะม่วงหาวมะนาวโห่ เราจะชิมไปด้วยกันค่ะทุกคน จะท้องเสียหรือเปล่า ครั้งแรกที่กินด้วยนะ เปรี้ยวอ่ะ <laughs> เปรี้ยวจริงๆ เปรี้ยวโดดมาเลย
เปรี้ยวแต่ก็กลมกล่อมดีนะคะ <laughs> เปรี้ยวตาปิด
โอเคค่ะทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ มีข้อแนะนำก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยค่ะ ช่องทางการติดต่อแปะไว้ให้ข้างล่างแล้วนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ